ครับ สวัสดีครับ กำลังสิเดินทางกลับกรุงเทพฯครับ หลังจากมาส่งเด็กน้อยเปิดเทอม เด็กนักเรียนเปิดเทอม นี่เตรียมตัวสิกลับกรุงเทพฯแล้ว <coughs> ช่วงนี้แล้งบ่มีแนวเฮ็ด ท่งไฮ่ท่งนาก็ โอ้ แห้งแล้งคักครับ ฝนฟ้าบ่ตกจักเทื่อ แล้งกว่าซุปีครับปีนี้ เบิ่งหญ้าให้งัวกินก็บ่มี โอ้ แล้งก็แล้งเกินครับโพด เหลือโตนงัวบ่มีหญ้ากิน พี่น้อง นี่นะ ปกติแล้วรถสิลงมาบ่ได้เด้นี่ เดือนนี้ อยู่ไฮ่นานี่ อันนี้ขี่ลงมาได้เลยสบาย โอ้ เบิ่งนะ นี่ก็อู่รถ ทุ่งนาไร่โยธะชัยพืชผล อู่รถ โอ้ บักโม่เต็มถุงเลยว่ะ นี่ล่ะ อยู่อู่รถอยู่นา บ่ได้มาเบิ่งฮอดรถ บ่ได้มาแวะเบิ่งฮอดหยัง นี่ก็อยู่นาพุ้นละ สิ้นเดือนว่าสิกลับมาใหม่ มาธุระปะปังอีกรอบหนึ่ง ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ อยู่บ้านเฮาฮ้อนแล้งแห้งคัก สุดยอดแล้ว เกิน มันก็บ่ใหญ่ เบิ่งแล้ว แนวมันแห้งมันแล้ง ฝนบ่ตกจักเทื่อเลย หัวมันสิมีบ่ มันสิพอได้หยังย้อน สวัสดีครับ กลับกรุงเทพฯแล้วครับ กำลังออกจากนาสิเข้าบ้านแล้วก็สิกลับเลย ฮอดกรุงเทพฯก็น่าจะค่ำพอดี นี่แหละครับ มันแห้งแล้งแล้วก็บ่เป็นตาเบิ่ง บ่เป็นตาอิหยังก็เลย แห้งไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเอาโลด เบิ่งแหน่ อ้อยใส่ปุ๋ยแล้ว ก็คิดว่าสิได้มาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งอยู่เด้ แห้งหลายก็ได้ ปีนี้อ้อยกับหยังแห้งไปหมดซุอย่าง ปีนี้เสียหายหลายครับ เสียหายหลาย ปีนี้ บอกเลยว่าเสียหายหลาย <coughs> ตำบลบุ่งแก้วมันแล้งกว่าหมู่อีหลี อ้อ อำเภอโนนสะอาดนี่แหม มันแล้งไปหมดว่ะ เนี่ยครับ บ้านเฮาแล้งคัก โอ้ย อ้อยแหม ไปเหลือตน เบิ่งแหน่ พี่น้องนำข้างทาง เบิ่งป่ามันแหน่ มีหัวแหน่บ่ล่ะ มันผมก็ได้ โอ้ โอ้ย แต่เหลือตนอ้อยนำข้างทาง พี่น้องเอ้ย แห้งแล้งอะไรก็บ่เป็นหัวเป็นลำเป็นต้นดอกอ้อย ปีนี้แล้ง แล้งกว่าซุปี แล้งเกิน <coughs> นี่แหละครับ บ้านเฮาบ่มีหยังมากมาย ผู้ใดล่ะนี่ โอ้ คือยัง เส้นเข้าบ้านเฮา เข้าบ้านแล้ว อาบน้ำไปกรุงเทพฯแล้ว ก็ซั่นเอาไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำนะครับ สวัสดีครับ